ในอดีต การรวบรวมข้อมูลที่ถูกต้อง การนำเทคโนโลยีเข้าไปร่วมใช้ในการเกษตรเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมาก ในปัจจุบัน การมอนิเตอร์ดูความเปลี่ยนแปลง หรือการเคลื่อนไหวต่างๆ ในการทำการเกษตรนั้น ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไป เพราะมีผู้ช่วยคนสำคัญอย่างเทคโนโลยี ไอ โอ ที มาช่วยในการเก็บรวบรวม และสังเคราะห์ข้อมูล รวมทั้งยังสามารถส่งข้อมูลของอุปกรณ์ ไอ โอ ที ไปเก็บไว้ที่ระบบคลาวด์ สามารถแสดงผลให้เราดูข้อมูลได้ทุกเวลาผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Blynk ที่ติดตั้งไว้กับสมาร์ทโฟน ในบทเรียนสำหรับวันนี้เราจะไปเรียนรู้วิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน Blynk เพื่อที่จะแสดงค่าอุณหภูมิและความชื้น หลังจากที่เราได้ติดตั้งเซ็นเซอร์ ดี เอช ที สองสอง ที่ใช้ในการวัดอุณหภูมิและความชื้น ผ่านระบบคลาวด์บนอินเทอร์เน็ต ซึ่งความรู้ในบทเรียนนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับเซ็นเซอร์ชนิดอื่นๆ ที่เป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรได้อีกมากมาย ถ้าพร้อมแล้วเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมสายัณห์ ภาชะรัตน์นะครับ ในวันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ Internet of Things นะครับ หรือว่า ไอ โอ ที นะครับ ที่เราเรียกสั้นๆนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ Application Blynk นะครับ แสดงผลค่าอุณหภูมิและความชื้นนะครับ ก่อนหน้านะครับ เราได้ทำการเรียนรู้เกี่ยวกับ Application Blynk มาพอสมควรแล้วนะครับ ทั้งการตั้งค่าโปรเจกต์แล้วก็การใช้ widget ต่างๆนะครับ ในวันนี้นะครับจะมีตัวอย่างการใช้ widget ที่มีประโยชน์อีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการใช้เกจนะครับ โดยเราจะทำการวัดอุณหภูมิและความชื้นนะครับ ขึ้นไปแสดงผลบนเกจนะครับ ตัวเกจเนี่ยค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับในการใช้งาน เนื่องจากเป็นการแสดงผลที่แสดงค่าได้ค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็สื่อความหมายนะครับ ในวันนี้นะครับมาดูที่อุปกรณ์กันก่อนนะครับ ก็จะมีตัวบอร์ด เอ เอ็กซ์ Wi-Fi นะครับ บอร์ดเรียนรู้ตัวนี้นะครับที่เราใช้กันมาตลอดนะครับ ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์เราก็ใช้ อี เอส พี แปดสองหก นะครับ แล้วก็ ดี เอช ที Sensor นะครับ วันนี้เราใช้ ดี เอช ที Sensor วัดอุณหภูมิและความชื้นนะครับ ที่เราเลือกใช้ ดี เอช ที Sensor นะครับ เพราะว่าเป็นเซนเซอร์ที่ง่ายต่อการเรียนรู้นะครับ วัดได้สองค่าในตัวเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะแสดงค่าได้ง่ายกว่า เก็บค่าง่ายกว่านะครับ คือเหมาะที่จะเรียนรู้นั่นเองนะครับ จริงๆเซนเซอร์ตัวอื่นๆนะครับ ก็แสดงผลออกไปที่ Blynk ได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นเฉพาะจะเป็นที่ ดี เอช ที สองสอง เท่านั้นนะครับการใช้งาน Blynk นะครับ จะต้องมีสิ่งนี้นะครับ สมาร์ทโฟนนะครับ จะเป็น Android หรือ iOS ก็ได้นะครับ ที่ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ต้องต่อเน็ตด้วยนะครับ แล้วก็ตัวบอร์ดเราเนี่ยก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อด้วยนะครับ ในที่นี้ผมก็จะใช้ Hotspot นะครับในการเชื่อมต่อนะครับ เราเชื่อมต่อฮาร์ดแวร์ก่อนนะครับ ดี เอช ที Sensor เนี่ยก็คือมันจะมีทั้งหมด สาม ขานะครับ บวก out แล้วก็ลบนะครับ ขาบวกก็คือไฟเลี้ยงครับ ขาลบก็คือ ground นะครับ แล้วบวกตรงกลางก็คือสัญญาณนะครับ ในที่นี้ผมเลือกใช้สายประเภทที่เป็น ไอ ดี ซี แล้วก็ เจ เอส ที นะครับ ถ้ามี สาม ขานะครับ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้สายประเภทนี้ได้นะครับ ไอ ดี ซี to เจ เอส ที นะครับ ข้อดีคือมันจะป้องกันการเสียบผิดขาให้เราได้ค่อนข้างดีนะครับ ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้เพราะว่าฝั่งนี้จะเป็นหัวแบบ เจ เอส ที นะครับ จะเป็น fix port นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ เราก็ต่อได้เลยนะครับ โดยการเรียงนะครับ สีแดงก็คือบวกนะครับ สีดำคือลบ แล้วก็สีขาวคือ Data นะครับ ในที่นี้ผมต่อไปที่ ดี สี่ นะครับ ดี สี่ จากนั้นครับ เข้าไปที่ลิงก์ Google Drive นะครับ ที่ผมได้ทำการแชร์ source code ไว้นะครับ พร้อมทั้งข้อมูลของแต่ละ บทเรียนนะครับ จะอยู่ใน Google Drive ทั้งหมดเลยนะครับ บทนี้เป็นบทที่ สิบสี่ นะครับ เราเข้าไปที่บทที่ สิบสี่ นะครับ จะมี source code ชื่อว่า Blynk H and M นะครับ อ่านี้นะครับ ไฟล์นี้ Blynk H and M คลิกขวาแล้วก็ทำการดาวน์โหลดมา แล้วก็เปิดด้วย Arduino ไอ ดี อี นะครับ นักศึกษาจะเห็นผมเปิดด้วย Notepad plus plus ก่อน หรือไม่ก็ Notepad นะฮะ หรือบางทีอาจจะผมอาจจะเปิดด้วย Sublime Text เพราะว่าผมถนัดวิธีนี้ครับ นักศึกษาอาจจะดับเบิลคลิกเปิดเลยก็ได้นะครับ แต่ผม ว่ามันช้านิดนึง เพราะฉะนั้นผมก็จะเปิด Arduino ไอ ดี อี รอไว้แล้ว แล้วก็ก๊อปวางแบบนี้นะครับ จะเร็วกว่า โค้ดการเชื่อมต่อด้วย Blynk นะครับ เราก็จะใช้ library ชื่อว่า Blynk นะครับ ซึ่งก็ต้องทำการติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ยังจำวิธีการติดตั้งกันได้ไหมครับ ก็ง่ายๆนะครับ เข้าไปที่ Sketch แล้วก็ Include Library แล้วก็ Manage Library นะครับ รอจนดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ดาวน์โหลด list ของ library เสร็จก็ search คำว่า blink นะครับ อ่า อันนี้ถ้าขึ้น installed นะครับ ก็คือติดตั้งเรียบร้อยนะครับ นอกจาก library Blynk นะครับ ใน lab นี้นะครับ เราก็ต้องใช้การเชื่อมต่อ Wi-Fi ด้วยนะครับ ก็คือ อี เอส พี แปดสองหก Wi-Fi dot h นะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือ ดี เอช ที sensor นะครับ ก็ต้องใช้ library ชื่อว่า ดี เอช ที ดอท เอช นะครับ ถัดมาก็จะเป็นการ config เกี่ยวกับตัวแปรที่ใช้ในการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ Wi-Fi ชื่อว่า student นะครับ แล้วก็ใส่ใน เอส เอส ไอ ดี นะครับ แล้วก็ใส่ password ลงไป ถัดมา define ดี เอช ที pin นะครับ ผมใช้ ดี สี่ นะครับ ผมต่อไปที่ ดี สี่ ก็ใช้ ดี สี่ ในตัว source code นะครับ D H T type เป็น D H T สองสิบสอง นะครับ ตัวสีขาวเป็น D H T สองสิบสอง ถ้าเป็นสีฟ้าจะจะเป็น D H T สิบเอ็ด ครับ ถัดมานะครับก็ทำการสร้าง Object ของ D H T นะครับ โดยการป้อนค่าที่เป็น D H T pin กับ D H T type เข้าไปนะครับ เราก็จะได้ Object D H T ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะไปใช้งานได้ในอนาคตนะครับ ถัดมานะครับเป็นฟังก์ชัน void sensor นะครับ อันนี้ผมจะทำเป็นฟังก์ชันแยกไว้นะครับ โดยในฟังก์ชัน sense sensor เนี่ย ผมก็จะทำการประกาศตัวแปร float h กับ t ขึ้นมานะครับ float h เนี่ยผมจะใช้เก็บค่า humidity นะครับ ก็คือค่าความชื้นนะครับ แล้วก็ float t นะครับ เป็น D H T dot read temperature ก็คือค่าอุณหภูมินะครับ เราเก็บแยกกันนะครับ เดี๋ยวเราอ่านค่าเนี่ย เราก็อ่านค่าได้ สอง ค่า เราเก็บแยกกัน บรรทัดที่ หกสิบเจ็ด นะครับ if is nan นะครับ not a number นะครับ nan ก็คือมันไม่ใช่ตัวเลขครับ ถ้าเกิดว่าเซนเซอร์เนี่ยอ่านค่าไม่ได้นะครับ มันก็จะไม่เป็นตัวเลขนะครับ ตรงนี้เราจะเช็คว่าค่าที่ได้รับมาเป็นค่าที่ถูกต้องหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าอ่านค่าไม่ได้นะครับ ก็จะ serial print ln fail to read from D H T sensor นะครับ ก็จะพิมพ์ออกมาให้รู้ว่าเซนเซอร์รับค่าไม่ได้นะครับ เป็นการป้องกันโปรแกรมทำงานผิดพลาดนะครับ แต่ถ้าเกิดเซนเซอร์รับค่าได้นะครับ ก็ทำการ blynk virtual write นะครับ blynk virtual write คือส่งค่าไปที่ virtual port นะครับ ในที่นี้นะครับ เราส่งค่า h หรือว่า humidity ไปที่ วี หก นะครับ วี หก ก็คือ virtual port ของ Blynk นะครับ อีกบรรทัดหนึ่งก็ส่งค่า t นะครับไปที่ วี ห้า นะครับ ซึ่งก็คือ virtual port วี ห้า กับ วี หก นะครับ ค่านี้เราต้องจำให้ดีนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องไป config ในตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ถัดมาที่ void setup นะครับ ก็ setup baud rate ปกตินะครับ แล้วก็สั่งให้ Blynk ทำงานด้วยฟังก์ชัน blynk begin นะครับ แล้วก็ใส่ authentication token S S I D แล้วก็ password เข้าไปนะครับ แล้วก็สั่งให้ D H T ทำงานนะครับ เราเช็ค authent token นิดนึงนะครับ บรรทัดที่ สี่สิบสอง นะครับ ลบของเก่าทิ้งก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ authentication ของเราไปนะครับ การขอ authent token นะครับ ถ้าเกิดเคยสมัครไปแล้วนะครับ เคยขอไปแล้ว สามารถดูได้จากมือถือก็ได้ หรือจากอีเมลก็ได้นะครับ กดให้ส่งอีกทีก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เราใส่ authent token ก่อนนะครับอัปเดต authent token เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการอัปโหลดโปรแกรมครับ ระหว่างอัปโหลดนะครับ เราปล่อยไว้ได้เลย เรามาดูที่ สมาร์ทโฟนนะครับ ที่ตัวมือถือเราเนี่ยก็ต้องทำการสร้าง widget นะครับ ที่มือถือนะครับ อันดับแรกนะครับ ไปที่โปรแกรม Blynk นะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ถ้ายังไม่มีเคยมีโปรเจกต์นะครับ ก็ New Project ขึ้นมา ผมกด New Project นะครับ ผมจะสร้างชื่อว่า Temp and Humid นะครับ อันนี้เป็นแค่ชื่อนะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ Choose device เป็น อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ Theme Dark แล้วก็กด Create ครับ Create เสร็จก็จะส่ง Authent Token มา เราเข้าไปดู Authent Token นิดนึงครับ ที่ Project Setup นะครับ เราดูว่า Authent Token เนี่ยตรงกับ ที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เช็คดูในอีเมลนะครับ เพราะเรามีการสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ เป็น Authent Token ใหม่นะครับ สร้างโปรเจกต์ใหม่แต่ละครั้งเนี่ยจะได้ Authent Token ใหม่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมกลับไปที่หน้าจอโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็ ต้องใส่ Authent Token ใหม่นะครับ เข้าไปเช็คในอีเมล อ่านี่นะครับ แล้วก็ Copy Authent Token อันใหม่นี้นะครับ ไปใส่ใน source code ใหม่ อัปเดตเข้าไปนะครับ ตรงบรรทัดที่ สี่สิบสอง เสร็จแล้ว กดอัปโหลดอีกรอบนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้จะเป็นคนละโปรเจกต์ อันนี้เราก็ปล่อยให้อัปโหลดไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วเรากลับมาที่ Application Blynk บนมือถือนะครับ กลับไปที่หน้าจอหลักนะครับ กดลงไปตรง พื้นที่ว่างๆนะครับ ให้เราเพิ่ม widget มา สอง ตัวนะครับ โดยเป็นประเภท Display นะครับ ชื่อว่า Gauge นะครับ Gauge เพิ่มมา สอง ตัวเลยนะครับ Gauge สอง ตัว แล้วก็คลิกไปใน Gauge ตัวแรกนะครับ เราเราตั้งชื่อนะครับ ผมตั้งชื่อเป็นภาษาไทยนะครับ อุณหภูมิ ตั้งชื่อเป็นภาษาไทย อุณหภูมินะครับ อุณหภูมินะครับ เราส่งมาที่ขา Virtual Pin ที่เป็น วี ห้า นะครับ เราก็เลือก pin เป็น ประเภท Virtual นะครับ แล้วก็เลือก วี ห้า นี่นะครับ วี ห้า แล้วก็ ต่อไปตั้งค่าอีกตัวหนึ่งนะครับ เกจอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตั้งค่าเป็นความชื้นนะครับ Pin อันนี้จะเป็น วี หก ถูกไหมครับ Virtual Pin วี หก ถ้าไหนใช้ไปแล้วอย่าง วี ห้า ก็จะขึ้นเป็น บี ซี นะครับ วี หก ยังว่างอยู่เราก็เลือก วี หก นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนสีนิดนึงให้ให้ไม่เหมือนกันนะครับ เป็นสีแดงนะครับ โอเค ตอนนี้เรามีเกจสองตัวนะครับ อุณหภูมิความชื้นนะครับ แล้ว กลับมาดูฝั่งที่เราอัปโหลดทิ้งไว้บ้างนะครับ กดตรง Serial Monitor นะครับ Reset Board ทีนึง อ่า อันนี้ Connect Wi-Fi ได้แล้ว Connect Blynk ได้แล้วนะครับ Ready แล้วนะครับ ฝั่ง ซ้ายที่ จอสมาร์ทโฟนนะครับ กด Run Project ได้เลย พอกด Run Project นะครับ จะมีค่าขึ้นมาเห็นไหมครับ อุณหภูมิตอนนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ ความชื้น ห้าสิบแปดจุดหก นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เป็นลักษณะเป็นเกจวัด เป็นคล้ายเข็มไมล์รถยนต์นะครับ สวยงาม จะลอง เพิ่มค่า ให้มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ที่อ่านค่า อ่า เห็นไหมครับ ความชื้น ความชื้นปรับขึ้นนะครับ เพราะว่ามือเราเนี่ยจะมีความชื้นอยู่นะครับ มือเรา ถ้าจะหยุดโปรเจกต์ก็คือกด stop นะครับ การวัดค่าอุณหภูมินะครับ เราอาจจะใช้ถ้าเรามีไดร์เป่าผม แล้วก็ลองเอาไดร์เป่าผมมาเป่าก็ได้นะครับ หรือจะเป็นอังใกล้ๆแก้วน้ำร้อนก็ได้นะครับ ค่ามันก็จะปรับขึ้น ตรงนี้เป็นค่าแบบเรียลไทม์นะครับ ก็จะนำไปใช้ได้ ข้อดีในการนำ ไอ โอ ที นะครับ เข้ามาใช้ในระบบควบคุมนะครับ หรือว่าระบบเฝ้าเฝ้าดูต่างๆนะครับ ก็คือเรื่องของความแม่นยำนะครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับการทำฟาร์มสมัยก่อนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการใช้ประสบการณ์นะครับ ก็เดาว่าเฮ้ยอันนี้ร้อนร้อนเกินไป อันนี้เย็นเกินไปนะครับ อันนี้ชื้นเกินไปโดยใช้ผิวหนังคนเป็นคนวัดนะครับ คนแต่ละคนก็ความรู้สึกไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเราใช้ระบบ ไอ โอ ที เข้ามา มันจะเป๊ะมากเลยนะครับ ซึ่งความแม่นยำตรงนี้ก็จะทำให้เพิ่มผลผลิตนะครับ ลดค่าใช้จ่ายนะครับ ประหยัดเวลาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการนำ ไอ โอ ที นะครับ เข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ จากบทเรียนในวันนี้นะครับ เราก็ได้เรียนรู้ในการ ใช้เกจนะครับ เกจซึ่งเป็นอุปกรณ์แสดงผลตัวหนึ่งที่ มีลักษณะสวยงามนะครับ เป็นคล้ายๆกับเข็มไมล์รถยนต์นะครับ โยกไปโยกมาวัดค่าได้นะครับ แล้วก็อีกข้อดีอย่างหนึ่งที่เราเห็น ได้ชัดเจนเลยนะครับ ในการใช้สมาร์ทโฟนร่วมกับ ไอ โอ ที ก็คือ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้ออุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์แยกนะครับ ไม่ใช่แค่ประโยชน์เรื่องของ ลดค่าใช้จ่ายเท่านั้นนะครับ แต่ยังหมายถึงการรักษาดูแลด้วยนะครับ ถ้าเราถ้าเกิดเราต้องมีอุปกรณ์แยกเนี่ยหมายความว่าเราต้องรักษาด้วย ถ้ามันพังไปเราก็ต้องซ่อมนะครับ แต่การใช้สมาร์ทโฟนเนี่ย พวก gate พวกนี้มันมันไม่พังนะครับ เพราะมันไม่มีกลไกในการโยกไปโยกมา แต่ว่ามันเป็น virtual นะครับ นี่คือข้อดีอย่างหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่านักศึกษาจะได้รับความรู้นะครับ แล้วก็ ลองนำเอาไอเดียนะครับไปต่อยอดนะครับ สร้างสรรค์ผลงานทางด้าน ไอ โอ ที นะครับ หรือจะสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมาก็ได้นะครับ อยู่ที่ไอเดียของแต่ละคนเองนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ